รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับ สนุกกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้และลุ้นกันครับว่าใครจะได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้านและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานต้องบอกลาคุณฟิล์มและคุณแพทริกที่ไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ ส่วนวันนี้มาลุ้นให้ใจเต้นรัวๆต่อว่า ทีมแชมป์จะหากุญแจที่ใช่ และจะเลือกขายหรือเก็บไว้ต้องติดตามค่ะ
นี่เป็นช่วงเวลาสำคัญของคุณสองคนครับ
ครับ
และเมื่อคุณป้องกันแชมป์หนึ่งสมัยสำเร็จ เลือกรถยนต์ที่คุณชอบเริ่มต้นจากซิตี้คาร์สองรุ่นที่เรามีนั่นก็คือ Mitsubishi Attrage และ Mitsubishi Mirage คิงกับเก่งปรึกษากันสิครับ
พูดอะไรอ่ะ มาฟัง
ฮะคิงบอกว่าจะไม่เอาอะไรเลยแล้วจะกลับเดี๋ยวนี้เลยครับ ไม่ใช่
เอาเลยครับเอาครับ
โอเคเอาอะไรครับ
มิราดครับ
Mitsubishi Mirage นะครับทีนี้มาดูกันว่ากุญแจของ Mitsubishi Mirage อยู่ที่ไหนระหว่าง Tesco Lotus น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีน น้ำดื่มสปริงเกิลกาแฟเขาช่องและเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์เอาตำแหน่งมาก่อน
กุญแจจะต้องอยู่ที่ ไฮยีนเพราะว่ากุญแจเขาสบตากับผมแล้วเขาก็ปิ๊บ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 แปลว่ากุญแจอยู่นี่
คุณเจจะสบตา
ฮะ
ครับ
ได้ไง
กุญแจไม่ได้สบตาครับ
เอาให้มันมีเหตุผล
ครับผม
เขาอาจจะบอกคุณว่าอย่าเลือกตรงนี้นะไอ้โง่ อย่าเลือกตรงนี้นะไอ้โง่ตรงนี้ไม่ใช่นะไอ้โง่เขาอาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ฮะทีนี้คุณเลือกน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีนละ
ใช่
ครับ
กุญแจหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองเห็นกันชัดๆหนึ่งซ้ายสองขวาครับหนึ่งหรือสอง
อ่ะเลือกเลยไหนก็มาแล้ว
ยิงยังยิงยาวปังเป้ายิงหมายเลขสองครับ
เอาละครับ นี่ก็คือกุญแจที่คุณเลือกไว้นะครับ อ่าเราจะเปิดดูว่าในกล่องนั้นมีกุญแจรถมิตซูบิชินะฮะแล้วเธอจะตลกโดยการหนีบนิ้วตัวเองหนึ่งที อ่า ตลกตลก ถ้าคุณยังไม่สตาร์ทเก็บไว้ก่อนแล้วป้องกันแชมป์ครั้งที่สองได้สำเร็จคุณก็จะมีสิทธิ์เลือกกุญแจอีก เลือกกุญแจอีกและเลือกกุญแจอีกตราบเท่าที่คุณป้องกันแชมป์ได้และในทุกสองสมัยเราจะเปิดโอกาสให้คุณตัดมาขายได้หนึ่งดอกแบบไม่เสียสิทธิ์อะไรแต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าดอกนี้ใช่แน่คุณสามารถขอสิทธิ์ในการสตาร์ทได้เลยถ้าใช่ ขับมันกลับออกไปเพราะมันเป็นของคุณสองคนแต่ถ้าไม่ใช่คุณทิ้งตำแหน่งแชมป์ตรงนี้แล้วกลับบ้านตัวเปล่า สตาร์ทเลยหรือเก็บไว้ก่อนครับ
คือดูจากเส้นทางกว่าที่เราจะมาเป็นแชมป์ได้เนี่ยรู้สึกว่ามันกระท่อนกระแท่นมาก
ครับ
เราอย่าไปหวังตรงอื่นเลยเอา
ครับ
เอาตรงหน้าของเราให้ได้ก่อน
เอาเอาเอาเลย สตาร์ทเลย
เอาเลยนะฮะเพราะนั้นสตาร์ทเลยครับไปที่มิตซูบิชิมิราจครับ
สตาร์ทเลยครับ
เชิญครับ เอาละครับคิงกับเก่ง
ครับ
คาดเข็มขัดด้วย
บรรยากาศในห้องโดยสารมิตซูบิชิมิราจเป็นยังไงบ้าง
โอเค
โอ้โห
นั่งสบายกว้างขวางครับ
กว้างสบายครับแล้วก็ เอ่อเบาะ ระดับสายตาการมองนี่ดีมากเลยครับ
มีเซนส์มีความรู้สึกใดที่มันบอกไหมว่าคุณกำลังจะขับมันกลับบ้าน
จะเป็นของเรา
ผมว่า เหมือนรถคันนี้เขาทักทายเราตั้งแต่ทีแรกที่มา
ครับ
ครับแล้วแบบมันสะดุดสะดุดตาสะดุดใจเรามาก
เออ คือเดี๋ยวเข้ามาก็ ปิ๊งกับคันนี้เลยเออ
ครับ ผมบอกได้เลยว่ามันจะเป็นของคุณทันทีครับ
ครับ
ถ้าเปิดเกะหน้าคุณจะเจอนะฮะตารางผ่อนงวดเริ่มต้นดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไหนไม่ไม่ใช่แจกฟรีเลยครับ
โอเคเอาล่ะกุญแจมาเลยครับ ขอบคุณมากครับ วางไว้ข้างตัวเลยครับ เท้าขวาเหยียบเบรกครับ เท้าซ้ายเหยียบหน้าเก่งครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ
ไม่ต้อง
เอานิ้วรอไว้ตรงปุ่มสตาร์ทนะครับ ผมจะนับหนึ่งถึงสามนะครับ
ครับ
ถ้ากดสตาร์ทแล้วได้ยินเสียงเครื่องยนต์แล้วก็มันคือของคุณครับ
ครับ
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
โอเค ลองบีบแตรสามที
ติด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 
กระดกไฟสูงหนึ่งที โอเคอ้าวแล้วก็ถอดกระจกมองหลังกลับมาโอเคเตรียมตัวครับนิ้วรอครับผมนับถึงสามนะครับ
ใช่ใช่ใช่
หนึ่ง สอง ผมไม่อยากให้คุณดูไม่ดีออกทีวีผมอยากให้คุณดูไม่ดี
ครับผม
ผมมันจะง้อยลงมานิดนึงฮะโอเคนะฮะโอเคพร้อมนะครับผมนับนะครับ หนึ่งสองสตาร์ทครับ ไม่ใช่ฮะโอ้ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นมันดูน่าสงสารอย่าทำอย่างนั้นอย่ามาอย่าเหมือนเด็กห้าขวบขึ้นไปเล่นรถพ่ออย่าทำอย่างนั้นไม่ใช่คุณเลือกกุญแจผิดฮะ
เดี๋ยว
ครับผม
ครับ
สมน้ำหน้าครับครับผมแต่กุญแจที่ถูกอยู่ไหนเอาตำแหน่งมา อยู่เขาช่องอ่ะผมบอกเลยอยู่เขาช่องหนึ่งหรือสอง
เขาช่อง
หนึ่งครับ
เขาช่องหนึ่งถูกต้องเลยฮะมาโอเค นี่นะครับ ระวังลื่น
อืม
ระวังสะดุดระวังหัวฟาดโพเดียมระวังหน้าฟาดกล้องโอเค
ระวังจะได้ไปใช้ชีวิตร่วมกัน
โอ้ยอันนี้ต้องระวังสุดๆเลยฮะมา โอเคนี่แหละครับ เหยียบเบรกครับ แล้วกดปุ่ม เท่านี้เองฮะ แหม่น่าเสียดายคิงกับเก่งครับ
ครับ
ครับ
ช่วงเวลาสั้นๆในการได้เป็นแชมป์หนึ่งสมัยในเกมแจกรถนั้นทำให้คุณรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกเหมือนสิบสี่ครั้งฮะ
โอ้ว้าว
ครับ
<laughs> เอาอย่างนี้ใครก็ตามที่จะมาเล่นเกมนี้คุณอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์มีค่าอะไรกับพวกเขาเคล็ดลับคืออะไร
คือ
ผมว่าสติ ต้องสมาธิ
ครับ
ต้องมีสมาธิแล้วก็ความไว
ครับ
แล้วก็ความมั่นใจ
เอาละฮะเพราะนั้นคุณผู้ชมครับใครก็ตามมาเล่นเกมนี้นะฮะทั้งสองคนได้แนะนำเคล็ดลับแล้วนะฮะขอบคุณคิงกับเก่งนะครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับเป็นอีกครั้งที่ตำแหน่งแชมป์ในเกมแจกรถเว้นว่างลงนะครับ เราจึงจะต้องหาแชมป์ทีมใหม่ เพื่อที่เขาอาจจะเป็นเจ้าของรถยนต์คันใหม่ในรายการเราบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยฮะว่าทั้งสองทีมวันนี้ไม่ธรรมดาทีมหนึ่งเป็นนักร้องทีมหนึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวนึกไม่ออกเลยฮะว่าเจอกันแล้วจะเป็นยังไงเชิญทั้งสองทีมเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละเริ่มต้นจากทีมผู้ประกาศข่าวนะครับคุณมาร์คคุณสายฝนนะฮะ
ค่ะ
คุณสายฝนเราชอบเจอกันตอนเช้าๆ
ใช่
เวลาผมไปอ่านข่าวเรื่องเล่าเช้านี้
ใช่แล้วก็จะไปจ่อไมค์สัมภาษณ์นะ
ครับผม
พอจะมีข่าวให้เราได้อ่านไหมคะช่วงนี้
โอ้ตอนนี้เรื่องฟอนเฟะมากมาย จะมีมาเรื่อยๆผมไม่ค่อยเห็นคุณสองคนในบทบาทของการมาร่วมสนุกในเกมโชว์เลย
ใช่ค่ะนี่เราเลือกรถได้เลยหรือเปล่า
อย่าให้ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนฮะใจเย็นก่อน
นี่ขายทิ้งไว้แล้วนะคะรถที่บ้าน
นี่เขาใส่สีมาเพื่อเอาคันนั้น
เออนี่รหัสเห็นไหมคะ
โอ้ว้าวเตรียมตัวกันมาเลยแต่ผมว่าสองเราสามคนนะฮะเหมาะแก่การเป็นสัญญาณไฟจราจรมาก
ค่ะเข้าไปที่ร้านหยุดเลยนะคะ
แดง ก่อนนะฮะแล้วก็เหลืองนะฮะ
เตรียมตัวค่ะ
แล้วก็ไปโอเคนี่คือทีมผู้ประกาศข่าวเดือดแน่นอนฮะทีนี้มาทีมนักร้องกันบ้างปริมกับสาม
ค่ะ
โอเคอ่ะ เล่าถึงซิงเกิลเพลงของคุณหน่อยสิครับ
ก็ซิงเกิลของปริมนะคะซิงเกิลแรกค่ะเพลงแอลลั่นปัดค่ะตอนนี้
แอล
ลั่นปัด
อ่านว่าแอลด้วย
แอล
ครับ
ค่ะแอลเป็นภาษาอีสานค่ะ
แปลว่า
เอวค่ะ
อ๋อเอวเอวลั่น
เอวลั่นปัด
เขามีท่าด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อมีค่ะ
ครับแล้วสามแล้วครับ
ผลงานเพลงแรกของผมชื่อเพลงว่าความรักเฮงซวยครับ
ความรักเฮงซวย
คุณไปเจออะไรมาครับ
หรือว่าวลีเด็ดก็เหล้าทำร้ายตับแต่ไม่ทำร้ายใจ
อ่าเหล้ามันทำร้ายตับแต่ไม่ทำร้ายใจเจอแอลลั่นปัดเข้าไปผมว่า
ทำร้ายทั้งใจทั้งตับเลย
ทางผู้ประกาศเราควรจะมีสักซิงเกิลนะผมว่า
ชื่ออะไรดีคะให้นะช่วยคิด
โอ้โหยากมากเลยฮะเพราะว่าพวกคุณวาไรตี้และหลากหลายเกินกว่าจะตั้งได้ในเพลงเดียว เอาละทีนี้ผมบอกก่อนเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้ตำแหน่งแชมป์เราเว้นว่างลง
ครับ
ใครก็ตามเป็นแชมป์ทีมใหม่นะครับเด็กฟันกลาเซ่จะมอบแว่นตาแฟชั่นรุ่นดีซีรีส์มูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้กับคนที่เป็นแชมป์ได้สำเร็จนะฮะพร้อมนะครับทีมผู้ประกาศ
เยอะๆนะ
พร้อมค่ะขอเวลา airtime เยอะๆนะคะ
ฮะทีมนักร้องพร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
อยากจะพูดอะไรกันก่อนไหมฮะเพราะคุณจะไม่มีเวลาคุยกันแล้วฮะ
ก็
รีบกลับไหมคะ
เออไม่รีบค่ะพอดีมาไกลต้องการรถกลับพอดี
ขับรถกลับมันเหนื่อยนะ
ไม่เป็นไรค่ะสองคน
ฮะผมเกรงว่าจะได้โบกแท็กซี่กันทั้งสองทีมใจเย็นๆเพราะนั้นผมไปเลยนะฮะคำถามข้อที่หนึ่งครับโบโบขอหกตัวเลือกมา เริ่มต้นเราจะมาสลับหกตัวเลือกกันก่อน ทีมผู้ประกาศหนึ่งคู่ครับสลับตามใจชอบ
สามสี่ครับ
สามกับสี่สลับกันมา ทีมนักร้องครับ
สี่กับสามค่ะ
สี่กับสามครับนี่ สี่กับสามสลับขึ้น เห็นได้ชัดว่านักร้องกับผู้ประกาศท้าไฟกันแล้วตอนนี้
มาข่มดวงเราใช่ไหมไม่เป็นไรเราใส่สีมงคลมาแล้ว
เราระวังนะเราเป็นศิลปินนะฮะเราต้องง้อนักข่าวนะฮะเกิดเราไปไฟกับเขาเขาไม่ทำข่าวให้นะฮะ
ไม่ไม่เรามีจรรยาบรรณเรามีจรรยาบรรณ
โอเคเราไม่ใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบนะฮะเพราะฉะนั้นเอาแนวคำถามข้อแรกมาวิเคราะห์กันก่อนโบโบ้ข้อแรกเกี่ยวกับอะไรครับผมบอกเลยว่าข้อนี้ทีมผู้ประกาศได้เปรียบชัดๆเลยเพราะเรื่องนี้เป็นลำดับการเล่นภาพยนตร์ของพระเอกละครช่องสาม
ภาพยนตร์ของพระเอกละคร
ช่องสามพระเอกละครช่องสามของเราหลายท่านไปแสดงภาพยนตร์แต่ละคนเริ่มก่อนหลังไม่เท่ากัน ถามง่ายๆเลยครับพระเอกละครคนไหนเล่นภาพยนตร์ก่อนกัน
ก่อน
จะขึ้นมาสองภาพนะฮะเลือกตอบคนที่เล่นก่อนนะฮะ ผมย้ำอีกทีว่าคุณม้าคุณสายฝนคุณผิดไม่ได้แล้วนี่งานคุณนะฮะย้ำอีกทีว่าไวต้องชัวร์มั่วโยนแต้มให้อีกฝั่งนะครับระหว่าง คุณณเดชน์นี่แหละฮะณเดชน์คุกิมิยะเจอครับ เจอกับบอยปกรณ์ฮะใครเล่นหนังก่อนโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ทีมนักร้องตอบก่อนฮะตอบณเดชน์คุกิมิยะเลย
บอยก่อน
อ่า เปรม มั่นใจว่าณเดชน์แน่นอนและณเดชน์เป็นคำตอบที่ทำไม
ผิด
มันทำไม
ผิดผิด
มันทำไม
มันผิด
มันทำไม
มันผิด
สามมันทำไมมันเป็นคำตอบที่ทำไม
เอวลั่น
มันมันมันผิดฮะโอ้โห บอยปกรณ์แสดงหนังก่อนฮะเอา
ฝันหวานไอจูบ
ฮะ
ฝันหวานไอจูบ
โอ้โหเอาแล้ว
ถูกหรือเปล่าอ่ะ
ฝันเมื่อคืนใช่ไหม
เอาแล้วนี่ทีนี้เราไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ทีมผู้ประกาศตอบช้าแต่ได้โอนแต้มมาซะอย่างนั้นนะฮะอะไรเกิดขึ้นในเกมนี้นะครับใครเล่นหนังก่อนบอยปกรณ์เจอครับ เจอครับมาริโอมาเลยครับโอ้ตอนนี้ทีมผู้ประกาศได้ตอบก่อนฮะคุณฝนคุณมาร์ค ตอบมาว่าบอยปกรณ์และบอยปกรณ์เป็นคำตอบที่ทำไมฝน
ถูกค่ะ
มาร์คทำไมครับ
ถูกต้องสิครับ
คุณฝน
ถูก
คุณมาร์ค
ถูก
มัน
ถูก
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
ถูกถูกมันถูกมันผิดฮะโอ้โหมันโอ้มาเลยเล่นก่อนฮะโยนแต้มกลับไปที่ทีมนักร้องฮะตอนนี้มีหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ให้แบ่งแบ่งกันแบ่งกัน
เออเราแบ่งแบ่งกัน
คุณสายฝนหกคนเนี่ยคุณจ่อไมค์มาแล้วทั้งนั้นผมบอกเลยผิดข้อนี้ไม่ได้นะฮะ
นะ
ไปกันต่อเลย
นะเนี่ย
และระหว่างมาริโอเมาเลอร์เจอกับ เคนภูมิภูมิครับใครเล่นหนังก่อนโอ้ยเอาละตอนนี้ทีมผู้ประกาศตอบก่อนอีกครั้งเลือกมาริโอเมาเลอร์ครับ
ค่ะ
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
แน่นอน
แน่นอน
และมัน
มันถูก
ที่
ถูก
มันถูกต้องแล้วก็ถูกมันถูกมัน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  ถูกต้องครับ เอาแล้วมาริโอเมาเลอร์เล่นก่อนเคนภูมิภูมินะฮะตอนนี้ ทีมผู้การนำไปสองคะแนนแล้วนะฮะคุณต้องการแต้มเดียวเพื่อขึ้นนำหนึ่งศูนย์ในข้อแรกทีมนักร้องแต้มได้ให้ได้นะครับทีมสามครับ
ค่ะ
เราอยู่ในคำถามนี้ครับใครเล่นภาพยนตร์ก่อนกันครับระหว่างเคนภูมิภูมิเจอกับอเล็กธีรเดชครับเอาละตอนนี้ทีมผู้ประกาศอาศัยความไวตอบก่อนฮะและเลือกอเล็กธีรเดช
เล่นกับ พี่ชมพู่
มั่นใจไหมฮะ
เล่นกับพี่ชมพู่อารยานี่นาคีไง
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่นี้ no comment
นาคี ภาคสอง
แต่มันเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกยังไงก็ถูก
ถูก
มันยังไงคุณมาร์ค
ถูกต้องครับ
ถูก
คุณยายฝนมันทำไม
ถูก
ฝั่งนั้นต้องแช่งให้ผิดอย่างเดียวเลยนะฮะถ้าเขา
ถูกถูกถูก
ฝั่งนั้นเขา
ได้คะแนน
ถูก
เงียบๆแบบรอรับคะแนนอ่ะ
ข้อนี้เขาขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะฮะแล้วมันทำไม
ถูก
มันเป็นคำตอบที่มันผิดฮะโอ้โหเคนภูมิเล่น
ถูก
เธอกด
หนังก่อนอเล็กธีรเดชนะฮะ โยนคะแนนกลับไปที่ทีมนักร้องตอนนี้สองต่อสอง เพราะฉะนั้นนี่คือการตอบครั้งสุดท้ายในข้อหนึ่งใครตอบถูกได้แต้มขึ้นนำหนึ่งศูนย์ทันทีสุดท้ายนะครับอเล็กธีรเดชเจอกับ เจอกับนายณภัทรครับเอาแล้วตอนนี้ทีมนักร้องได้ตอบก่อนครับตอบอเล็กธีรเดชปริมมั่นใจไหมฮะ
ก็ห้าสิบห้าสิบค่ะ
จำได้ไหมว่าจากเรื่องอะไร
ไม่ค่อยดูหนังอะค่ะ
อเล็กเป็นคำตอบที่ทำไมปริม
ถูกค่ะ
สามมันยังไงครับปริม
ถูกค่ะถูกค่ะ
มัน
ถูก
เป็นคำตอบที่
ถูก
ที่
ผิด
ที่อย่าด่ากันเชียร์ของตัวเอง
ผิดผิด
ถูกต้องครับโอ้โหอเล็กเล่นก่อนนายณภัทรนะครับในข้อแรกทีมนักร้องนำไปหนึ่งคะแนน
ดารานักแสดงหลายๆคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันในจอทีวี บางคนก็ได้รับโอกาสพัฒนาฝีมือไปถึงการแสดงภาพยนตร์ และก็ยังมีอีกหลายคนที่อาจจะแจ้งเกิดจากการแสดงภาพยนตร์มาก่อน อย่างคนแรกกับหนุ่มหล่อแฟนของโบโบเองค่ะ อย่างพี่มาริโอเมาเลอร์ ที่เริ่มงานแสดงด้วยบทของโต้งที่ต้องถ่ายทอดความรักในแบบชายรักชาย ในภาพยนตร์เรื่องรักแห่งสยามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งถือว่าแจ้งเกิดพี่โอของเรามากๆ จากนั้นก็จึงมีผลงานละครให้เราได้ชมกันค่ะ ต่อด้วยพระเอกหนุ่มหล่ออารมณ์ดีอย่างพี่บอยปกรณ์ที่มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกกับบทหนุ่มอาร์ติสที่ชื่อทุเรียน ในตอนที่มีชื่อว่าอาย หนึ่งในโปรเจกต์หนังรักสี่เรื่อง ฝันหวานอายจูบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ คนต่อมาคือพระเอกหุ่นดีอย่างพี่เคนภูมิภูมิที่เข้าวงการมาจากการถ่ายแบบและแสดงภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกกระเจิงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กับบทบาทนักแสดงสมทบ และได้มีผลงานสร้างชื่อตามมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะตามมาด้วยหนุ่มตี๋หน้าใสอเล็กธีรเดชหนึ่งในทำเนียบสามีของโบโบอีกแล้วล่ะค่ะ ที่ได้มีโอกาสโชว์ฝีมือการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก ประกบซุปตาตัวแม่อย่างพี่ชมพู่อารยาในภาพยนตร์เรื่องคุณนายโฮเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือพี่แบรี่หรือหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ คนรักของโบโบเองค่ะ ซึ่งพี่แบร์ได้โชว์ฝีมือแสดงหนังเรื่องแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับบทพ่อมะลิหรือโกโบริ ในเรื่องคู่กรรม ประกบคู่นางเอกสาวสวยอย่างริชชี่อรเนตรที่มาร่วมสร้างตำนานรักทางช้างเผือกอีกหนึ่งเวอร์ชันค่ะสุดท้ายกับแฟนเด็กน้าทนุถนอมของโบโบอย่างน้องนายณภัทรลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่หมูพิมปกา ที่มีโอกาสได้เริ่มงานแสดงครั้งแรกจากภาพยนตร์เรื่องพรจากฟ้าจากค่าย จี ดี เอช เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เล่นได้ประทับใจสาวๆ มากๆ โอ้โหยโบโบก็คนหนึ่งนี่แหละค่ะหลงมากเลย
ในข้อต่อไปปริมกับสามต้องการอีกข้อเพื่อเป็นแชมป์ทีมใหม่ทันที และแน่นอนสายฝนกับมาร์คคุณยังไม่ได้ airtime เลยนะฮะ
ไม่คุ้มค่าชุดเลยนะคะ
คุณยังไม่ได้ airtime
ไม่รีบไปคืนชุดนะคะ
ผมอยากเห็นคุณขึ้นไปสตาร์ทรถมิตซูบิชิมิราจ
นะคะ
เหมือนรถคันนี้พ่นสีตามชุดคุณเลยนะฮะ
ต้องค่ะมันจะเข้ากันมากเลย
แต่คุณต้องไม่ตายข้อสองนะฮะ
เราพร้อมครับ
มาเลยครับคำถามข้อที่สอง หกตัวเลือกมาครับ และปริมกับสามจะได้สลับคู่แรกก่อน
เอาสองหนึ่ง
สองกับหนึ่งสลับกัน
ครับ
ทีมผู้ประกาศครับ
เชิญพี่ฝนครับ
เราก็หนึ่งกับสองสลับกันเหมือนกัน
หนึ่งกับสองสลับกันมา
เราต้อง
โบโบตอนนี้ผู้แข่งขันเริ่มกวนกันแล้ว เอาละครับกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาแนวคำถามมาดูหน่อยโบโบ เอ ไอ ของผมจะชวนพวกเราทุกคนเข้าห้องน้ำ
โอเค
เพื่อไปหาอะไรทานกันไม่ใช่เข้าห้องน้ำแล้วมองไปยังผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในห้องน้ำอยู่ในชั้นในห้องน้ำบ้านคุณ มันจะมีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างเลยครับและคำถามคือ ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนมาก่อนกัน เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ก่อนกัน นี่ในระดับ international เลยนะฮะเพราะหลายแบรนด์เป็นแบรนด์จากต่างประเทศนะฮะ ผลิตภัณฑ์พวกนี้จะอยู่ในห้องน้ำและอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้ก่อนกันตอบอันที่เกิดก่อนนะครับ สายฝนมาร์คคุณแพ้ไม่ได้นั่นแปลว่ากลับบ้านปริมกับสามถ้าคุณชนะข้อนี้เป็นแชมป์ทีมใหม่เลยนะครับระหว่าง ซันซิล มือครับมือใกล้ปุ่มไว้มือใกล้ปุ่มไว้นะครับเจอกับ แพนทีนครับเอาแล้วตอนนี้ทีมนักร้องได้ตอบก่อนครับปริมกับสามตอบซันซิลมั่นใจ
ครับผม
มั่นใจนะฮะ
ใช้แต่แต่เด็ก
ชัวร์นะฮะ
เธออายุเท่าไหร่มันปีที่ผลิต
แล้ว
ใช้แต่เด็ก
โอเคยังไงไม่รู้ตอบมาแล้วแล้วซันซิลมันทำไมปริม
ผิด
มันทำไมสามมันยังไงปริม
ถูก
สามแล้วมัน
ถูก
เป็นคำตอบที่ที่มันใช่ไหม มันผิดฮะ ทีนมาก่อนโยนแต้มไปผู้ประกาศซะอย่างนั้นเอาแล้ว
บอกแล้วนั่งเฉย
โอ้โหยืนเฉยๆได้แต้ม
ๆยืนเฉยๆประคองชุดไว้
อ่าโอเคงั้นเราไปกันต่อเลยครับ และระหว่างแพนทีน เจอกับ เจอกับ Head and Shoulder ครับอะไรมาก่อนยังไม่มีใครตอบโอเคผู้ประกาศได้ตอบฮะและตอบแพนทีนฮะ และแพนทีนมันทำไม
ถูก
ถูกต้องครับ
มันทำไมมาร์ค
มันถูกแน่นอน
มันที่ทำไม
มันถูกครับมันถูกครับ
ยังไง ทางนั้นแช่งได้นะฮะมันทำไม
มันถูก
มันถูกต้องครับ แพนทีนเกิดก่อน Head and Shoulder ฮะ ไปกันต่อเลยนะครับผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำอีกมากมายนะครับ Head and Shoulder มือใกล้ปุ่มไว้เลยนะครับเจอกับ โดฟครับใครมาก่อนโอเคทีมนักร้องได้ตอบก่อนฮะและตอบ Head and Shoulder ปริมคุณดูไม่มั่นใจ
อาศัยดวงอย่างเดียวเลย
มือลั่นไปนะฮะ
มือลั่นค่ะ
มือลั่นปัด
โอเค
มือลั่นปัดค่ะ
ถ้าตอบผิดโอนแต้มให้ผู้ประกาศเขาตีเสมอหนึ่งเท่าเลยนะฮะและ Head and Shoulder เป็นคำตอบที่
ผิด
ผิด
ยังไง
ถูก
ถูกค่ะ
ผิด
ผิด
Head and Shoulder มาทำไม
ผ
ถูก
มัน
ทีมิ
ด
ผิด
สามมาทำไม
ถูกค่ะ
ผิด
ถูกค่ะ
มันเป็นคำตอบที่ทำไม
มันผิด
ผิด
มัน
ผิด
คำตอบที่ผิดนะครับ
มันผิดฮะ โดฟมาก่อนฮะ เพราะฉะนั้น อันนี้ฮาเลย
มากับดวงจริงๆค่ะ
เท่าที่ผมจำได้ข้อนี้ทีมผู้ประกาศยืนรับแต้มเฉยๆตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งคะแนน โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ทำเอาโบโบต้องเดินเข้าห้องน้ำไปนอนแช่น้ำบ่อยๆ นอนเพลินๆมองไปมองมาก็นึกสงสัยว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆในห้องน้ำที่เราใช้กันมาตั้งแต่เกิด ยี่ห้อไหนมาก่อนกันแน่ จนต้องไปหาคำตอบไขข้อสงสัยกันนี้แหละค่ะ ยี่ห้อแรกที่มาก่อนเพื่อนเลยคือแชมพูยี่ห้อดังอย่างแพนทีน จากการคิดค้นสูตรแชมพูแก้ปัญหาผมเสียหลุดร่วงโดยบริษัทสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ จนได้ออกมาวางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ผ่านมา เก้า ปีก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมอีกหนึ่งยี่ห้อเกิดขึ้นณประเทศอังกฤษ นั่นคือ Sunsilk ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมมากในไทย และอีก แปดสิบ ประเทศทั่วโลก ต่อด้วยแบรนด์ดังอย่างโดฟที่เริ่มต้นด้วยการผลิตสบู่เพื่อความงามออกจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนจะค่อยๆขยายลายสินค้าไปที่แชมพู ครีมทาผิว โดยยังคงเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์บำรุงความงามค่ะ อีกหนึ่งแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่าง Head and Shoulder ก็ได้เริ่มวางจำหน่ายในฐานะแชมพูยาดูแลหนังศีรษะขจัดรังแค มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากทดลองมาแล้ว สิบ ปี ก่อนจะมีการพัฒนาให้มีกลิ่นหอมในเวลาต่อมาค่ะ ไปต่อกับแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากธรรมชาติยี่ห้อ Herbal Essence ที่ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยถือว่าเป็นแชมพูแบรนด์แรกๆที่มีการใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติมาเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ค่ะปิดท้ายกันด้วยแบรนด์แชมพูขจัดรังแคที่ได้รับความนิยมในหลายๆประเทศอย่างคลินิกเคลียร์แบรนด์ดังจากฝรั่งเศสที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มีเป้าหมายในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ดูแลหนังศีรษะมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
และข้อนี้ตัดสินครับข้อที่สาม หกตัวเลือกมาครับ
แหมต่างฝ่ายต่างโอนแต้มให้กันแบบนี้ รู้สึกร้อนๆหนาวๆอยู่นะคะเนี่ย สัปดาห์หน้าต้องเจอกับข้อตัดสินชะตา แต่ละทีมต้องเร่ง speed ทำคะแนนให้ตัวเองแล้วล่ะค่ะ ทีมไหนจะคว้าแชมป์ไป ห้ามพลาด
GOBANANAS.